สวัสดีจ้าครับ
สวัสดีจ้าค่ะ
สวัสดีจ้าครับ
พอแล้ว
เพื่อนๆจะกลับแล้วครับ แล้วก็วันนี้ปาปามีธุระแบบเยอะแยะมากมายไก่กองสองสามสามสี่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 พันห้าร้อยอย่าง
มันมันมีธุระศูนย์อย่างแต่มันมันกังวลมามันต้องพอ
มาว่าว่ากังวลปะเวลาแบบมี Microsoft Teams เข้าแล้วกูรู้สึกว่าใจสั่นแต่ว่าวันนี้กูลานะกูลาแบบพักร้อนนั่นแหละ มันมีธุระหลายอย่าง เดี๋ยวจะไปของกูเนี่ย กูจะไป ลงไปส่งเพื่อนก่อนที่ที่รถ
<laughs> ไม่อยากไป
แล้วก็ จะไปธนาคารไป ทำ เอ ที เอ็ม ที่ติดอยู่ แล้วก็ซื้อแท็บเล็ตให้พ่อ แล้วก็ไปแมคโครซื้อของเข้าไปให้ที่บ้าน นะ
บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆที่คลิปนี้ด้วยนะ
หัววันเลยเป็นไงเอาตั้งแต่หัววันเลย
แล้วเดี๋ยวไม่ได้พูดตอนเลิกคลิปอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไปส่งเขาแล้ว เลยกูกลับมาห้องแล้ว หลังจากที่ลงไปส่งเพลินแล้วก็ไปจัดการธุระแบบ เยอะแยะมากมายก็คืออย่างแรกก็คือไปเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม นี่เป็นการเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม ครั้งแรกในชีวิตกูเลย กูไม่เคยเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม เลย แล้วกูก็ไม่รู้ว่ามันวุ่นวายขนาดนี้ คือที่ธนาคารไม่ได้วุ่นวายนะ แต่มันวุ่นวายที่แบบไอ online payment ทุกอย่างอะ กูจะต้องแก้ทั้งหมดเลย ซึ่งกูนั่งแก้อยู่ก่อน ที่กูจะมาอัดคลิปเนี่ยก็นานอยู่พอสมควร ทั้ง ไลน์ ทั้ง Grab ทั้ง True Money แอป เซเว่น อะไรทุกอย่างอะ เปลี่ยนที่เชื่อมย้ายที่เชื่อมหมด ซึ่งก็ดี กูก็มีโอกาสได้อัปเดตรหัสไป ทุกๆที่ แล้วก็ทุกๆบัตรที่กูมีด้วย เรียบร้อย แต่ว่าเหมือนเช็คค่า โอ ที พี นู่นนั่นมันก็เสียตังค์อยู่นิดหน่อยนะ บาทสองบาท แล้วก็โอเค แล้วก็ ตอนแรกจะซื้อแท็บเล็ตให้พ่อ แล้ว วุ่นวายติดต่อคุยกันนู่นนี่นั่นไม่รู้เรื่องทีกูก็เลยอ้าวไว้ก่อน แต่ปัญหาก็คือตอนนี้เหมือนที่บ้านพ่อแม่กู WiFi เขาจะไม่ค่อยดีก็เดี๋ยวค่อย ไปติดต่อแก้เปลี่ยน อาจจะให้ไปติดเน็ตเป็นชื่อแม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันยังคิดไม่ออกเหมือนกัน นั่นแหละวันนี้เหนื่อยมากๆกับไอ้ตัวเนี้ยซึ่งอันนี้ก็คงเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้กูหน้ามืดปะวะเพราะกูไม่ได้เปิดไฟกูขี้เกียจมากเลยแต่ว่าก็ เอาเป็นไว้เอาไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะแนวทางสำหรับใครที่เออมีจะเปลี่ยนบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ยกเลิกเหมือนแบบพอบัตรหมดก็ไม่ได้ไปต่ออะไรก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยกูก็แล้วแต่คนนะแต่ว่ากูรู้สึกว่ากูยังต้องจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มของไอ้บัตรอันนั้นเพื่อกดเงินบางครั้งอยู่ไง เออจริงๆกดเงินด้วยแอปไอ้ธนาคารก็ได้แต่ว่ามันจะต้องตรงไอ้นี่ป่าววะตรงธนาคารหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละมีช่องทางเผื่อไว้ก็ดีว่าขาดนะ ถึงแม้มันจะปวดหัวนิดนึงอะแหละ แล้วก็เพลินๆถึงชลบุรีแล้วเรียบร้อย คนเดียว ก็เป็นห่วงเพลินอยู่เหมือนกัน ตอนเนี้ยเหนื่อย เดี๋ยวคงจะนั่งพักดูทีวี แต่ว่ากูยังไม่รู้เลยว่ากูจะดูอะไร โอ้ลองเปิดดูก่อนแล้วกันนะพักผ่อน อาจจะฮอกวงฮอกวอตส์อะไรที่ตาเอกเล่น กูดูไปแล้วหรือเปล่า เออ แล้วก็พรุ่งนี้ทำงาน เฮ้ย เออแล้วกูตื่นเต้นมากเลยวันนี้กูลาหยุดใช่ไหม แล้วเวลามีคนทักมากูจะตื่นเต้น กูไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะเพลินๆก็เป็นเหมือนกูแบบรู้สึกตื่นเต้นไม่รู้ทำไม ทั้งๆที่มันเราก็ตอบได้นะก็เฉยๆ แต่ก่อนกูไม่เป็นนะ เดี๋ยวนี้กูมาเป็นละ ไปพักผ่อนกันนะ เชี่ยเมื่อกี้กูเบลอร์เชี่ย เอารีโมทแอร์กดปิดโทรทัศน์อะไรก็ไม่รู้กูงงไอ้เหี้ย เอาเย็นแล้วเมื่อ ก่อนหน้าที่กูจะมานอนดูทีวีเปื่อยอีกรอบนึงเนี่ยก็คือกูไปเพาะเมล็ด green oak มา green oak กับ cos มั้งที่เหลือจากปีที่แล้วที่เก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ จะลองดูลองปลูกกันอีกรอบนึง แล้วแต่ว่ารอบนี้เราจะปลูกเพื่อกินละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนับ loop ตาม step ไปเรื่อยๆเลย อย่างเช่น ตอนที่เราเพาะเมล็ดเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วหลังจากนั้นเราจะเพาะเมล็ดเพิ่ม เราจะเอาเมล็ดไปใส่เพิ่ม แล้วก็ loop ของการโตเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสี่ วัน สิบสี่ วัน กูก็จะเอาไอ้เมล็ดที่เพาะเพิ่มเนี่ย ปุ๊บ แล้วก็อัพเป็นอีกชุดหนึ่งขึ้นไป แล้วทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ จะลองดูว่า สี่สิบห้า วันเก็บเกี่ยวเนี่ย จะทำให้กู มีผักกินเนี่ยในทุกๆอาทิตย์หรือเปล่า กลับมาที่คอนเทนต์ผักกันดีกว่านะ ก็คือห่างหายกันไปนาน ตั้งแต่ อะไรวะ ชุดนู้นเสร็จเรียบร้อยเก็บเกี่ยวได้ก็ มีปลูกอะไรวะ โหระพากะเพราบ้าง เสริมๆนิดหน่อย เออ แล้วก็ไอโหระพามันโตเยอะมากเลย ก็เลยตัดกิ่งแยกแล้วก็แยกต้นเพิ่ม อืม มันจะได้แบบไม่อึดอัดกันมาก แล้วก็นี่เหมือนยังจะมีอีกนะไอโหระพาเนี่ย ส่วนกะเพราก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานก็คือตัดทิ้งละเหี้ยนเกรียน ไม่เหลือเลย ไม่เหลือ เหลือใบนิดหน่อยใบยอดเพื่อให้มันแบบได้โต คือที่กูตัดเพื่อว่ามันจะได้ลงมาเป็นพุ่มเล็กๆ จริงๆมันมีแบบใบเล็กๆออกตามแบบข้อล่างๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็คงแตกยอดของมันเองแหละ ถ้าเราไปตัดข้างบนมันทิ้งอะนะ กูคิดว่า เพราะว่าสารอาหารจะได้ไม่ต้องเลี้ยงไก่ มันก็เลี้ยงตรงนี้เลย ก็น่าจะทำอย่างนั้นได้ เดี๋ยวรอดูรอดูว่ามันจะรอดเปล่าไม่รอดก็ปลูกใหม่กูมีเมล็ดอยู่ นั่นแหละ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ ฮะ ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้วันพักผ่อนนะ ก็จริงๆมันคือวันทำธุระแหละ แล้วก็อุธุระมันเยอะมาก แล้วก็หลังจากนั้นทำธุระเสร็จก็พักผ่อน เคเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ นะครับ ไม่มีอะไรละ ฝากกดติดตามด้วยใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ใครที่ดูคนเก่าก็ขอบคุณมากครับ เจอกันทุกวัน ระไปถ่ายอะไรปิดดีวะวันนี้ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปคิดก่อน โอเค